ท่านใดนะครับที่รู้ตัวว่าเราเป็นคนขี้เมื่อยนะครับเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับแล้วก็ปวดแข้งปวดขาปวดข้อปวดเข่ารวมไปถึงนะครับคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับปวดตามเนื้อตามตัวออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะฮะหรือแม้กระทั่งแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับสามารถที่จะใช้ครีมตัวนี้ได้เลยนะครับนี่เลยครับครีม Dr.oil Body Cream นะครับซึ่งเรียกได้ว่าสกัดจากสมุนไพรนะครับการันตีด้วย2รางวัลเหรียญทองระดับโลกนะครับผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะครับผลิตภัณฑ์นาโนเทคโนโลยีนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แตกต่างอย่างไรนะครับกับครีมทั่วๆไปก็คือว่าซึมเร็วนะครับแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีถึง24ชั่วโมงเลยนะฮะเพราะนั้นใครที่สนใจนะครับใครที่เป็นคนอย่างที่บอกครับขี้เมื่อยนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะหาวิธีแก้ไขยังไงต้องใช้ตัวนี้ช่วยเลย ดร.ออยนะครับลองใช้ดูครับแล้วคุณจะติดใจถ้าคุณไม่ได้ใช้เดี๋ยวคุณจะเชยนะครับตอนนี้นะฮะบอกได้เลยว่าครีมดร.ออยไปที่ไหนก็รู้จักกันเลยนะครับใครใช้ก็ชอบกันหมดเลยอย่าลืมครับสนใจรีบเลยนะครับกับครีมดร.ออยครับสุดยอดจริงๆครับ